เก็บผักหน่อยนึง มาลวกกินกับแจ่วปลาแดก พี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง กับช่องฝันยังไม่เป็นจริงพี่น้อง นี่กับข้าวครับ ก็มีอันนี้ของเหลือตั้งแต่วานนี่พี่น้อง
โอ้โห บอกเป็นใจบ่อยากของเหลือ
ย่างหูหมู แล้วก็มีผักหวานหน่อยนึงพี่น้อง ผักหวานลวก อันนี้เขาเอิ้นผักหยังวะ ผักยนต์ฮ้าง
ผักยนต์ฮ้าง
เออ ใบกระทกรกบ่ มีไผเคยกินบ่นี่
อยู่ไทยเขาเอิ้นผักกระทกรกติอ้าย
ยังว่าบ่ฮู้กัน นี่แหละผักเก็บมาใหม่ๆพี่น้อง นี่ของกินของอยากมีส่ำนี้แหละพี่น้อง นี่ก็อันนี้นำหน่อยนึง อันนี้หน่อยนึง แจ่วนี่ก็แจ่วปลาแดกสับ
แจ่วปลาแดกสับ
มา แซ่บๆนำกันพี่น้อง บ่หลายหางกินพออยู่นี่ ข้าวเหนียว มา
แซ่บ
มาจาน
ลงเลยมือหนึ่งอ้าย ยอง
ข้าว
แนวกินก็เป็นแต่แซ่บพี่น้อง มื้อนี้บ่าวทองก็
เอาไว้นี่เนาะ
ชวนบ่าวโบ้มากินข้าว ย่างกายมาว่ามากินข้าวนำกันแน่ว่าซั่น ได้หยังกินว่าซั่น ว่าอาหารบ้านๆว่าซั่น
มา มา
ก็เลยมาเห็น โอ้ ผักอันนี้เก็บมาได้หัวนี่ ใครเคยกิน
กินแซ่บเด้
เอากินให้เบิ่ง กินจังได๋ เก็บกินผักน่ะ กินเบิ่ง คุยแจ่วบ่จังได๋
นี่ จังได๋ คุยแจ่วนี่
บางคนก็บ่เคยกินเด้ผักอันนี้
ผักยนต์ฮ้างเขาเอิ้นน่ะ ใบกระทกรก
นี่ เกิดตามริมฮั้วเนาะ
แม่น
จ้ำแจ่วจังซี่
แจ่ว
เอ้ย โอ้
แจ่วปลาแดก ปลาแดกสับ ปลาแดกสับ อันนี้ก็เขาเอาให้มาเมื่อกี้นี่ เขาสงสาร
โอ้ย มีแต่แนวให้นะเจ้า
ไปครับ จ้ะ
เบิดงบ มื้อนั้นพาบ่าวโบ้ไปเลี้ยงข้าว 600 บาท พี่น้องเอ๋ย บ่าวทองกลับมากินของเหลือมื้อนี้ คักบ่เพิ่น
มา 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 นี่จังซี่แหละ
เนาะ
กินบ่อยู่พี่น้องนี่
โอ้น้ำลายไหลนำเราก็เลย
แซ่บหลาย
ข้าวเที่ยง เอา กิน กินได้มั้ง
กินกัน
ขออนุญาตนะพี่น้อง สำบายดีอีกทีหนึ่งพี่น้อง กินข้าวนำบ่าวทองมื้อนี้ ข้าวเหนียว ปั้นข้าวเหนียว จ้ำแจ่วปลาแดก
ก็ใช่
ย่างหมูกระชาย โอ้โห โอ้ มันต้องคุยได้แจ่วเนี่ย เบิดปลาอยู่เด้ ยอมเลยเนี่ย ข้าวกล่องหมกไง
ข้าวบักใหญ่นี่
ถ้าเป็นผักอีหยัง
อยู่บ้านเขาเอิ้นผักยนต์ฮ้าง บ่ได้ยินเขาเอิ้นดอก ผักยนต์ฮ้าง เขาเอิ้นตามชื่อจริงมัน มันมีหลายชื่อนะ บางคนก็เอิ้นหมากหำหมอย ก็มี
ก็
หมากหอหำก็มี
ก็ขอชื่อผักยนต์ฮ้างเอาติ เขามาเก็บ ผักตัวนี้มันเกิดอยู่ในยนต์ นั่นขนาดมันฮ้าง ก็เลยเอิ้นผักยนต์ฮ้าง
แต่งชื่อให้เลยพี่น้อง
ผักเครื่องบินฮ้างแหละพี่น้อง คือบ้านบ่าวโบ้อะ ติดเดิ่นยนต์พี่น้อง ติดสนามบิน
แม่น ผักหวาน
ใส่หมูอะ คือเป็นตาบ่อยากง่าย เอาเบิ่งอะ ชิมให้ข้อยเบิ่งแหน่
แต่ว่าบ่แม่นของเหลือดอก ก็แบ่งไว้อยู่
โอ้
แบ่งไว้
โอ้ ก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้ฮะ อ้าว
มันใจมันพี่น้อง แก้ม
โอ้ วันนี้มันน้ำมันหมู
น้ำลวกผัก ลวกมาใหม่ๆเลยพี่น้อง สดๆใหม่ๆเก็บมา มีไผก็กินมัน เบิ่ง ซุมเจ้าเอิ้นผักหยัง บอกนะ
อันนี้ก็หน่อกระชายพี่น้องเอ้ย
หอม
โอ้ ถ้าผู้ใดรับชมเด้อพี่น้อง คลิปของบ่าวทองพี่น้อง ต่อจากคลิปที่แล้วที่ไปกินข้าวกันอยู่ ไอ้ซีคิว ต้มปลา มื้อนี้กลับคืนมาสู่หม่องเฮ็ดงานพี่น้อง บรรยากาศหลังหม่องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน โรงงาน โอ้ นัวว่าแจ่วปลาแดก
นัวๆ อันนี้น้องชมพู่เพิ่นเอาให้
ไปพ้อกันตอนไหน
มันกินอะ
มันมาบ่
มาแล้วชมพู่คนละอย่าง
อ๋อ
ชมพู่เสมียน ว่าไอ้ปลาแดกสับเนี่ยเอามาแต่โคราช ว่าเอามาฝาก โอ้ สองกระปุก
ลงทุน
แซ่บหลาย
ลงทุนไปซื้อปลาแดก แจ่วปลาแดกสองกระปุกอยู่โคราชเลยบ่ มันคุ้มค่ารถอยู่บ่ล่ะ
ก็เอามาฝากเลย มา มากินข้าว
เลย
พูด อร่อยมากเนี่ย
ปลาร้า
มาเด้อ มาเด้อ
อร่อยมาก
ของร้านพี่น้อยแกเอามาจากนครสวรรค์อ่ะ
เออ เอ้า ปีไป
เมื่อกี้ว่าโคราช นครสวรรค์ เมื่อกี้เนี่ย
ยินผิดเลย ยินผิด
ฮะ
แก
นครสวรรค์
ขายนคร จากนครสวรรค์
ก็ว่าอยู่
แซ่บหลาย
บ่าวทองอ่ะ เราบ่ได้ออกไปทางไหนพี่น้อง เราอยู่แต่หม่องเฮ็ดงาน บ่ได้ว่าหยัง ว่าแนวใดเราก็เชื่อ
ต้องแซ่บๆเนาะ ลองเก็บมาลวกกินแล้ว หอม เอกลักษณ์ของมัน แต่ว่าปกติเครือแก่ๆ เครือใหญ่ๆ มันหั่น โทกมาก็ตากแดด แล้วก็หั่นเป็นแบบคล้ายๆ กะซ่า ส่งน้ำน้ำเช้านี่หอมๆ พี่น้อง แซ่บ
ต่างว่า
อีหลี มันเป็นยานำเด้ เครื่อง แต่ว่าหมากมันก็เป็นยาเด้พี่น้อง หน่วยน้อยๆ ส่ำโป้มือเนี่ย บางหน่วยก็ใหญ่ ใหญ่กว่าโป้มือ กินจะออกหวานๆ ส้มๆ เปรี้ยวๆ
บางคนเนี่ย เขาเจ้าก็บ่กินเนี่ย เขาเจ้าว่ากินบ่เป็น
แม่น
เขาเจ้ากินข้าวกล่องกว่า
แม่น แล้วแต่ผู้มักเนาะ นี่ข้าวอยู่ปลาแดกเนาะ
ปลาแดกนัว
คันมีป่นปลาเนี่ยแห้งคักแน่เนาะ
โอ้ป่นปลา เข้าทางไว้ไง
เดี๋ยวเทื่อหน้ามันป่นมาสู่กิน
โอ้
จะหาเก็บผัก มันต้องนึ่งมันจั่งแซ่บผัก คันลวกมันจาง
ผักบ่ โอ้
หมูนี่ก็มีแต่มัน แก้ม
ป๊าด ไอ้ทอง แจ่วปลาแดกยังมันคือนัวคัก
ก็ว่าอยู่นัวคัก นัวคัก
โอ้ โอ้ เจ้าคือบ่กินตอนหมูน่ะ เอ้า คือต่างกัน อันเดียวกันบ่
โอ้ อันนี้น่าจะปลาร้าสับ แม่น ปลาร้าสับ อันนี้เป็นปลาร้าแบบ
ปลาร้าละเอียด
ปลาร้าแบบละเอียด อันนี้ปลาร้าตอนมั้ง
ใส่
เอ๊ะ ตอนที่เขาสับนี่
มันขึ้นหน่อยขึ้นย่อยนะ คุยสองคำกับเบิดเลยเนี่ย
ก็ว่าอยู่ เฮ็ดตอนที่เขาสับมันมา อันนี้ปั่นละเอียด
เอา สู้ไว้ข้างใน
หมูบ่ได้อุ่นซ้ำ
โอ้
กินเลยพี่น้อง ง่ายๆ
สมมากินเพื่ออยู่ดีตัวเนี่ย
ฝากกินฝากเฮ็ดงานพี่น้อง กินข้าวแข่งกับเวลา ดื่มน้ำคา
โอ้
กินบ่
มันกินยังไงน่ะ
ลำคา
ยังไงกิน ลอง คือกันเลยบ่ ไม่ ข้อยก็กินบ่ได้ มันเป็นยังไง
แก้วละอ่อน
โอ้
มันเอาเผ็ดๆ จังหน่อย
โอ้ ลำคา โอ้
แก้ความดันต้องส่ง
โอ้
เผ็ด จะหื้นนะ
เผ็ดหื้น โอ้
ผู้ใดความดันสูงกินอันนี้
แจ่วปลาแดกก็แซ่บอยู่
อันนี้ออกเปรี้ยวเค็มจักหน่อย แต่ว่าอันนี้คักกว่า
โอ้ ถือว่าคักๆ ใช้ได้ เมนูเนี่ย กินมาได้อันเนี่ย แจ่วปลาแดกมันแนวแซ่บ
เข้ากันกับผักเนาะ
โอ้ย ลองเบิ่งบ่เชื่อ แล้วสิหาว่าตั๋ว
กินจังซี่แหละพี่น้อง จะมีแฮง
เอาพิซซ่ามาแลกก็บ่เอาพี่น้อง แจ่วปลาแดก ลวกผัก
เห็นบ่ สมัยก่อนนี่เขากินแต่ผักเนาะ กินแต่ผักแต่หญ้า อายุฮอด 100 ปีบ่
บ่เจ็บบ่ไข้
บ่ กินแต่ของป่า กินผักกินหญ้า กินสมุนไพร สมัยก่อนผงชูรสก็บ่กินเด้ ปลาแดก ไอ้อันนี้แป้งนัว ผงชูรสอะ
มา แล้วมันสิแซ่บไหม
เพราะว่าเขาเคยกินอย่างนั้นเนาะ ลวกผัก น้ำลวกมันน่ะ เอาพริกป่นใส่ เกลือใส่ แล้วก็ซด จั่งซั่นแหละ
โอ้
ครับ เยอะ
โอ้ย แซ่บมาก พอแล้ว คุยปลาแดก
แอหมูขายบ่ขาดพี่น้อง มันหลาย
แม่น เป็นเฮากินดูโพด
แม่นบ่
แจ่วปลาแดกหั่น เฮาโดนๆ ได้กินเทื่อนึงเนี่ย แต่ว่าแนวที่เฮามักก็แจ่วปลาแดก
กับลวกผักเนาะ
กับลวกผัก
เข้ากันคือหยัง
บ่มีขายเด้ มีอยู่ ผักอันนั้นน่ะ บ่แม่นผักป่าผักดงน่ะ เป็นไง
เต็มที่แล้วพี่น้อง
แซ่บหลาย อิ่มแล้ว
เต็มพิกัดแล้ว เอา สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ขอช่วยกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้อง
สิ่งที่สำคัญ
สิ่งสำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะพี่น้อง แจ้งเตือน
จริง
เพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ เอา ของฝันยังไม่เป็นจริงเนาะพี่น้อง
อ้าว
เอา สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้อง
สบายดี สวัสดีครับ